สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แนวทางจะเป็นของเลขล็อกกิ๊กนะคะ ที่เข้าไปเต็มๆทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มเนาะค่ะ มีไผใดไผปังบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเขาคือเก่าเนาะค่ะ นี่จะเป็นนาของมาดามเนาะ หลังจากน้ำท่วมสามรอบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้าบ่เว้าหลายยายห่างเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขล็อกจิกรัฐบาลไทยนะคะ เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดมีไผใดไผตาม น้ำเพิ่นบ่เนาะของเลขล็อกจิกเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะ เข้าไปเต็มๆนะคะ เข้าแบบไม่ โอ้เข้าตัวกลับนะ แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะเพราะว่ามาดามเห็นสูตรตัดของเขาเข้าตรงๆ สูตรตัดเข้าตรงๆค่ะ ก็เลยจะพูดว่าเข้าตรงๆเนาะ อ่ะให้ดูทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มนะคะ ให้ดูทั้งสองสูตรเลยนะคะ สูตรตัดและสูตรเต็ม สูตรตัดและสูตรเต็มเข้าทั้งสองสูตรถือว่าเจ๋งเนาะ แจ๋วมากๆนะคะ สูตรเต็มเข้าไปที่สี่เก้าแล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ถือว่าเข้าว่าผ่านปังสุดๆเนาะค่ะ มีใครได้ใครตามเลขล็อกกิ๊กไหมเนาะ พอเปิดช่องใหม่นะ พอเปิดช่องแค่นั้นแหละ เจิมช่องให้แบบเข้าทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มเนาะรัฐบาลไทย ถ้าใครได้ตามก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เพราะเขาเปิดเพิ่งเปิดช่องใหม่ๆ เจิมช่องให้เลยทันทีนะ รัฐบาลไทยของเลขล็อกจิกเนาะค่ะ ดีใจกับคนที่ได้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รอติดตามชม เรามาไปกันต่อ เพราะว่าของเลขล็อกกิ๊กนี่ถือว่าเดินดีมากนะสามงวดติดๆแล้วนะคะ รัฐบาลไทย สูตรตัดไม่ผ่านเนาะเพิ่งจะผ่านบ่ในสูตรตัดมัน แต่สูตรเต็มนะคะสามงวดติดๆรัฐบาลไทย วันนี้ก็เข้าไปเนาะ แต่ให้ดูคร่าวๆวันนี้ก็เข้าไป เจ็ดหกหกเจ็ดเข้าตัว ตัวเจาะเนาะแต่เข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็งวดนี้ก็เข้าไปที่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เต็มๆนะคะเกือบแตกสามตัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เกือบแตกสามตัวแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเต็มเต็มสี่หนึ่งแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะสังเกตเด้อค่ะเข้าตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะเด้อ งวดนี้หลุดเนาะเข้าตัวเน้นตัวเจาะนะคะเข้าตัวเน้นตัวเจาะ แล้วงวดนี้ก็มาเข้าหก เก้าแปดแปดเก้านะคะงวดนี้ก็มาเข้าเก้าแปดแปดเก้า แล้วก็งวดนี้ก็มาเข้านะคะ งวดนี้ก็มาเข้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ตรงๆแล้วค่ะเข้าตัวเน้นตัวเจาะ แล้วงวดนี้ก็มาเข้าเก้าศูนย์ ตรงๆอีกนะคะตัวเน้นตัวเจาะอู้ของเพื่อนเข้าตรงๆหลายงวดตัวพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยเด้อค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะคะ วันนี้ก็เข้า เข้าไปที่เจ็ดเก้า เข้าไปที่เจ็ดเก้าตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะป๊าดเข้าตรงๆอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเดินดีนะคะ แล้วงวดนี้ก็เก้าศูนย์ตรงๆอีกค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะถือว่าแจ๋วมากๆเนาะ อ่ะอย่าลืมเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เตรียมตัวแคปหน้าจอสุดยอดสุดยอด สิบงวดนะคะที่มาดามเขียนไว้เนาะ สิบงวด เข้าไปเจ็ดงวดจับคู่นะคะ สองตัวมาตัวสิบงวดก็เข้าไปเจ็ดงวดเหมือนกันแล้วก็จับคู่ เข้าไปเจ็ดงวดถือว่าผ่านถือว่าปัง สุดยอด สุดยอดนะคะ งวดนี้มาจับตามองห้ามพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาไปหยิบจับไว้ก่อนเนาะแต่สูตรตัดยังไม่ได้มานะคะ สูตรตัด เลขล็อกจิกยังไม่ให้มาเนาะแต่งวดนี้ ให้มาแบบ บนคือบนล่างคือล่างนะคะ ให้มาแบบบนคือบนล่างคือล่างเด้อพ่อแม่พี่น้อง จับตามองบาทนี้ เพิ่นคือแยกบูเพิ่นมีช่องแล้วเพิ่นเลยเฮ็ดแบบใหม่บ่เหรอ เพิ่นคือสิมองไว้โดนแล้วเนาะ แต่ว่าบ่เฮ็ดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องพอเปิดช่องเป็นของตัวเองได้ไอเดียใหม่ๆ ก็ดีสำหรับ เอฟ ซี สำหรับคนทุนน้อยเนาะค่ะ สำหรับคนทุนน้อยอยาก ไปรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ค่ะเรามาติดตามชมว่างวดนี้ล็อกกิ๊กจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะอ่ะสูตรตัดและสูตรเต็มให้ดูไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เรามาติดตามชมงวดนี้เขาให้มาบนคือบนนะคะล่างคือล่างนะคะ สำหรับคนทุนน้อยที่อยากไปเนาะที่อยากเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่เด้อค่ะสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อค่ะ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อค่ะเด้อเอามาเป็นแค่แนวทางนะคะ สำหรับ เอฟ ซี อยากตามนะคะล่างคือล่างบนคือบนเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าทำสูตรมานานแล้วมีสูตรบนสูตรล่างแต่เขาเอามารวมในช็อตเดียวกัน ก็เข้ามาหลายงวดเนาะงวดนี้เลยแบ่งให้เป็นอย่างดีแล้วสูตรตัดค่อยรอใกล้โค้งสุดท้าย รัฐบาลไทยจะออกเดี๋ยวเขาจะจัดให้แน่นๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กวันนี้รัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิ่งบนล่างสามกับเก้า สามตัวสามหางห้าเก้าสาม ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าสอง สองตัวบนนะคะสองตัวบน สามศูนย์ สามห้า เก้าศูนย์ เก้าห้านะคะ แล้วล่างนะคะล่าง วิ่งล่างเจ็ดกับเก้าเน้นที่เจ็ดเด้อค่ะเน้นที่เจ็ด สองตัวสี่หางเจ็ดสามเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนะคะเจ็ดสามเจ็ดเก้า แล้วก็เก้าสองเก้าสามนะคะเก้าสองเก้าสามเอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกเด้อค่ะ บนนะคะบน ตัวเน้นตัวเจาะ ห้าสามศูนย์นะคะสามตัวเน้นให้สองหาง ห้าสามศูนย์แล้วก็ห้าเก้าศูนย์นะคะ สองตัวเน้นสองหางเด้อค่ะ สามศูนย์เก้าศูนย์นะคะ สามศูนย์เก้าศูนย์ ล่างเด้อค่ะล่างเน้นแค่สองหาง สามเจ็ด เก้าเจ็ดอย่าลืมไปกลับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อย่าลืมไปกลับเดี๋ยวตับแตกนะคะเดี๋ยวสิหงายท้องได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเผื่อจะเผื่อจะเข้าตัวกลับเหมือนเหมือนสูตรเต็มเนาะแต่สูตรตัดของเขาเข้าตรงๆนะคะสูตรตัดเข้าตรงๆอ่ะรอสูตรตัดเด้อถ้าใครอยากตามของเลขล็อกจิกจะรีบ จะรีบบอกให้เอามาลงให้เนาะก่อนรัฐบาลไทยออกประมาณวันสองวันเนาะ สองวันเดี๋ยวจะลงให้รอติดตามชมสูตรตัดนะคะเอาสูตรเต็มไปไว้ฝันก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันห้าฝันดีก็บอกกันในเด้อค่ะเด้อผู้ใดฝันดีฝันแม่นเนาะ เพราะว่าประวัติของเลขล็อกจิกให้ดูไปแล้วเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกเนาะค่ะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกจิกนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ของชอเชษชัยยังไม่ได้ลงให้เหมือนกันเนาะค่ะของชอเชษชัยเข้าไป ทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มด้วยค่ะ ทั้งสูตรตัด และสูตรเต็ม สูตรตัดก็เข้าไปที่ศูนย์หกตรงๆแบบไม่ต้องกลับ โอ้สูตรเต็ม สูตรตัดก็เข้าไปที่หกศูนย์เข้าตัวกลับ แต่เน้นที่หกศูนย์ศูนย์หกเนาะ ปังสุดๆพ่อแม่พี่น้องรอติดตามชม ถ้าใครชอบก็ คอมเมนต์เข้ามาเนาะอยากให้ลงของใครรัฐบาลไทยเข้าไปหลายคนมากเนาะค่ะ อย่างอเสรีนี่ก็เข้าไปเนาะค่ะเนาะอเสรีก็เข้าไปที่เก้าสี่ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ให้สูตรเต็มมาแล้วเนาะอันนี้จะเป็นสูตรตัดโค้งสุดท้ายเข้าไปเต็มๆแล้วก็ของซองสุวรรณนะคะของซองสุวรรณก็เข้าไปที่เก้าสี่ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับรอติดตามเด้อค่ะเด้อ อ่ะแล้วก็สูตรตัดก็เข้านะแต่เข้าตัวกลับนะคะของซองสุวรรณเนาะ ของซองสุวรรณสูตรตัดก็เข้าเหมือนกันนะคะแต่เข้าสี่เก้าเนาะค่ะเนาะอ่ะ เรามาติดตามชมของเซียนหนุ่มลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะ อ่ะเรามาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะนี่จะเป็นของเลขล็อกกิ๊กเนาะถ้าใครจะตาม แยกให้แล้วเป็นอย่างดีบนคือบนล่างคือล่างเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะที่ให้แต่เลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ